ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาแรงงานไทยในอิสราเอลที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ตะวันออกกลางได้ทยอยเดินทางกลับประเทศอย่างต่อเนื่องซึ่งรัฐบาลโดยความร่วมมือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆอย่างเต็มที่เพราะทราบดีว่าแรงงานทุกคนตั้งความหวังที่จะได้เดินทางกลับแผ่นดินเกิดให้เร็วที่สุดไม่ต่างจากทุกครอบครัวที่เฝ้ารอที่จะได้พบหน้าบุคคลอันเป็นที่รักอีกครั้งด้วยความห่วงใยเช่นเดียวกับครอบครัวผู้สูญเสียที่ขอเพียงได้เห็นร่างผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อจะนำกลับภูมิลำเนาไปประกอบพิธีทางศาสนาซึ่งล่าสุดได้มีการประสานงานนำร่างผู้เสียชีวิตชุดแรกกลับมาแล้วจำนวนแปดรายและคาดว่าเร็วๆนี้จะได้ทยอยนำร่างผู้เสียชีวิตกลับมาต่อเนื่องสำหรับแรงงานไทยที่เดินทางกลับประเทศในแต่ละวันภาครัฐได้จัดมาตรการดูแลด้านต่างๆโดยในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาและสิทธิประโยชน์ที่ดำเนินการโดยกระทรวงแรงงานนายไพโรจน์ โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานกล่าวว่าได้จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกแนะนำการยื่นคำร้องการขอรับสิทธิประโยชน์จากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศเพื่อให้แรงงานไทยได้รับสิทธิประโยชน์โดยเร็วซึ่งแรงงานไทยที่เป็นสมาชิกกองทุนและอยู่ในความคุ้มครองมีสิทธิรับสิทธิประโยชน์กรณีประสบปัญหาต้องเดินทางกลับประเทศไทยเนื่องจากภัยสงครามรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือกรณีที่มีการรับรองจากแพทย์ว่าทุพพลภาพจะได้รับการสงเคราะห์จำนวน สามหมื่น บาทกรณีเสียชีวิตในต่างประเทศได้รับเงิน สี่หมื่น บาทและค่าใช้จ่ายในการจัดการศพในต่างประเทศเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน สี่หมื่น บาทนอกจากนี้ทายาทของแรงงานไทยที่เสียชีวิตจะได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายของอิสราเอลโดยภรรยาตามกฎหมายจะได้รับเงินช่วยเหลือทุกเดือนประมาณ ห้าหมื่น บาทและบุตรของผู้เสียชีวิตทุกคนจะได้รับเงินช่วยเหลือประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทตามค่าเงินขณะนั้นซึ่งจะได้รับทุกเดือนจนกว่าภรรยาจะแต่งงานใหม่หรือลูกมีอายุครบ สิบแปด ปี
ไปช่วยในเรื่องของการแจ้งหลักของการให้เงินกรณีเสียชีวิตจากภัยสงคราม ซึ่งจะได้เงินตกกับทายาท สี่หมื่น บาท และจะมีสิทธิของเงินประกันสังคมของอิสราเอลที่จะให้กับทายาทและก็ภรรยาด้วย ถ้าเป็นประเด็นนี้ทายาทก็จะได้เงินช่วยเหลือในส่วนของการรับเงินจากประกันสังคมของอิสราเอลจนกว่าจะแต่งงานใหม่
นอกจากการมอบเงินเยียวยาและสิทธิประโยชน์ต่างๆแล้วยังเตรียมการช่วยจัดหางานใหม่รองรับรวมถึงได้ประสานใกล้ชิดกับทางอิสราเอลกรณีหากสถานการณ์สงบจะสามารถเดินทางกลับไปทำงานในอิสราเอลตามความสมัครใจของแรงงานหากไม่กลับไปทำงานสามารถแจ้งมายังกระทรวงแรงงานเพื่อเดินทางไปทำงานอย่างประเทศอื่นๆได้สำหรับผู้ที่ต้องการทำงานในประเทศไทยจะช่วยหางานใหม่ให้เพียงแจ้งมาที่กรมการจัดหางานอีกทั้งยังมีการฝึกทักษะฝีมือรองรับอาชีพใหม่กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานโดยสามารถติดต่อไปยังสถาบันและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทุกจังหวัดทั่วประเทศเพื่อเข้ารับการฝึกทักษะด้านอาชีพเสริมและสามารถประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวต่อไปได้มาริชโยรายงาน